มาแล้ว มาแล้ว เป็นการเปิดตัวที่ค่อนข้างน่าตื่นเต้นอีกครั้ง และวิดีโอนี้จะซ่อมรถที่หลายคนถือว่าเป็นรถในฝัน ซึ่งมาจาก Porsche นั่นคือ 911 ที่ครบเครื่อง เมื่อเราเห็นไฟหน้ารูปไข่ที่มีลักษณะคล้ายหยดน้ำเล็กน้อยที่ด้านหน้ารถ ซึ่งแฟนรถเรียกเล่นๆว่าไฟไข่ดาว ผมเชื่อว่าหลายคนคงจำได้แล้วว่า 911 คันนี้ถูกเรียกว่ารุ่น 996 ที่ไม่คลาสสิกที่สุดและไม่เป็นที่นิยมที่สุด เหตุผลที่มันไม่คลาสสิกที่สุด นอกจากไฟหน้าทรงกลมแบบดั้งเดิมของ Porsche จะถูกแทนที่ด้วยไฟไข่ดาวแล้ว รุ่น 996 นี้ยังเป็น 911 คันแรกที่ใช้เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำ เราจะพูดถึงรายละเอียดเพิ่มเติมในภายหลัง เพราะตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านการซ่อมรถประจำตอนนี้ คุณวิชคาร่า หรือคุณสุ ได้ทำการถอดชิ้นส่วนทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้ว เข้าสู่ขั้นตอนการซ่อมแซม ขั้นตอนแรก คุณสุจะใช้เจลลอกสีเพื่อขจัดสีเก่าบนตัวถังรถ หลังจากลอกสีเสร็จ ไม่มีชิ้นส่วนใดที่ต้องขัดแต่ง สามารถพ่นสีรองพื้นได้โดยตรง สำหรับสี คุณสุได้เลือกสีฟ้าอ่อนเงางามนี้ หลังจากพ่นสีทับหน้าเสร็จแล้ว ยังต้องพ่นสีเคลือบเงาป้องกันอีกชั้นหนึ่ง เมื่อทำความสะอาดและแห้งแล้ว มองจากไกลๆ ไม่มีปัญหาอะไร แต่เมื่อมองไกลๆ เราจะพบว่า บนฟิล์มสีมีลักษณะเป็นผิวส้ม นี่ไม่ผ่านมาตรฐานอย่างแน่นอน ที่นี่คุณสุจะเลือกแก้ไขปัญหานี้ด้วยการขัดและขัดเงา แน่นอนว่าถ้าปัญหาร้ายแรงเกินไป ก็ทำได้แค่พ่นสีพื้นผิวใหม่เท่านั้น ดังนั้นหากต้องการหลีกเลี่ยงลักษณะผิวส้มเช่นนี้ สามารถป้องกันได้จากหลายด้าน 1. ปรับแรงดันลม และความกว้างของการพ่นของปืนพ่นสี 2. ควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น และแม้กระทั่งความเร็วลมของสภาพแวดล้อมในการพ่น 3. เจือจางสีให้เหมาะสมกับอุณหภูมิแวดล้อม 4. ตรวจสอบให้แน่ใจว่าพื้นผิวของชิ้นงานเรียบก่อนพ่น หลังจากทำสิ่งเหล่านี้เสร็จ คุณสุก็ได้ทำการพ่นสีแชสซีเสร็จสิ้น จะเห็นได้ว่าผลลัพธ์นั้นยอดเยี่ยมมาก ต่อไปคือการจัดการส่วนภายใน ตามธรรมเนียมแล้ว ก็ยังคงเป็นการทำความสะอาดครั้งใหญ่แบบครบวงจร ไม่มีมุมอับ หลังจากทำความสะอาด คุณสุได้เปลี่ยนสีแชสซีโดยตรง โดยพ่นสีทับหน้าสีดำ และในขณะเดียวกัน เขาก็ได้เพิ่มเอฟเฟกต์พื้นผิวกำมะหยี่ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้กับใต้ท้องรถ แผงบุภายในกำมะหยี่นี้ในรถจริง สามารถดูดซับเสียง ลดเสียงรบกวน เป็นฉนวนกันความร้อน และกรองแรงสั่นสะเทือนได้ นอกจากนี้ยังค่อนข้างสวยงามและสะดวกสบาย ดังนั้นรถส่วนใหญ่จึงมีการออกแบบเช่นนี้ หลังจากจัดการพื้นเสร็จแล้ว ต่อไปคุณสุจะพ่นสีที่สอดคล้องกันให้กับเบาะทั้ง4และคอนโซลกลาง ต่อไปสามารถประกอบชิ้นส่วนภายในที่จัดการเสร็จแล้วทีละชิ้นได้ เมื่อเห็นการประกอบภายในนี้ ผมก็นึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมา นั่นคือเมื่อเร็วๆนี้ Tesla Model 3 ที่มีการดัดแปลงก้านไฟเลี้ยว ต้องจ่ายเงินเพิ่ม จะพูดยังไงดีล่ะ ถึงแม้ว่าผมจะขับรถมา10 กว่าปีแล้ว แต่พูดตามตรง บางครั้งเวลาเลี้ยวก็ลืมใช้ไฟเลี้ยว สำหรับผมแล้ว ฟังก์ชันที่สำคัญที่สุดและใช้บ่อยที่สุดของก้านนี้คือการกระพริบไฟสูง ดังนั้นการที่ Tesla เปลี่ยนไฟเลี้ยวเป็นปุ่มกดนั้น จริงๆแล้วยังพอรับได้ แต่การที่พวกเขาเปลี่ยนไฟสูงเป็นปุ่มกดด้วยนั้น ไม่เหมาะกับพฤติกรรมการใช้งานของนักขับรุ่นเก่าอย่างเราจริงๆ ดังนั้นสิ่งใหม่ๆ หลายอย่างจึงไม่จำเป็นต้องเป็นที่ชื่นชอบของคนจำนวนมากเสมอไป เหมือนกับ 911 รุ่น 996 คันนี้ เมื่อพูดถึง Porsche 911 นับตั้งแต่เปิดตัวในปี 1963 ก็ยึดมั่นในธรรมเนียมของเครื่องยนต์ 6 สูบนอนระบายความร้อนด้วยอากาศมาโดยตลอด เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศไม่เพียงแต่มีโครงสร้างที่เรียบง่าย แต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของ Porsche อย่างไรก็ตาม ในช่วงทศวรรษที่ 90 เนื่องจากกฎระเบียบด้านการปล่อยมลพิษที่เข้มงวดขึ้น และความต้องการด้านสมรรถนะและความน่าเชื่อถือ เทคโนโลยีการระบายความร้อนด้วยอากาศแบบดั้งเดิมจึงไม่เพียงพอ ดังนั้น ในปี 1997 Porsche จึงได้เปิดตัว 911 รุ่นแรกที่เปลี่ยนมา ใช้เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำอย่างสมบูรณ์ โดยมีรหัสว่า 996 และสำหรับแฟนรถรุ่นเก่า แม้ว่าการระบายความร้อนด้วยน้ำจะให้สมรรถนะและความทนทานที่สูงกว่า แต่ก็ไม่สามารถทดแทนเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์และความรู้สึกในการขับขี่ของการระบายความร้อนด้วยอากาศได้ นอกจากนี้ ไฟหน้าทรงกลมที่เป็นเอกลักษณ์ยังถูกเปลี่ยนเป็นรูปทรงอื่น ซึ่งยิ่งทำให้พวกเขารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงของ 996 นั้นเหมือนกับการเปลี่ยนแปลงธรรมเนียมปฏิบัติ Porsche ก็ตระหนักถึงสถานการณ์นี้เช่นกัน แม้ว่าการเลิกใช้ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศจะเป็นกงล้อแห่งประวัติศาสตร์ที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ แต่ปัญหาเรื่องไฟหน้ายังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหมล่ะ มันต่อรองได้ ดังนั้นสำหรับรุ่นต่อไปคือ 997 พวกเขาก็กลับไปใช้ไฟหน้าทรงกลมแบบดั้งเดิม สิ่งนี้ทำให้ 996 อยู่ในสถานะที่น่าอึดอัดใจเล็กน้อย เนื่องจากกลายเป็นรุ่นเดียวในตระกูล 911 ที่ใช้ไฟไข่ดาว ดังนั้นผู้คนจึงเรียกมันว่า 911 ที่ไม่เหมาะสมที่สุด ภายใต้อิทธิพลของคำวิจารณ์เช่น น่าอึดอัดใจและไร้วิญญาณ มูลค่าตลาดรถมือสองของ 996 ก็ค่อนข้างต่ำ อย่างไรก็ตาม เมื่อมองจากอีกมุมหนึ่ง มันก็ทำให้เราซึ่งเป็นคนทั่วไป มีอุปสรรคในการเข้าถึงที่ต่ำลง แล้วทำไมไฟหน้าถึงถูกทำเป็นรูปทรงไข่ดาวแบบนี้ล่ะ ส่วนใหญ่เพื่อลดต้นทุนการวิจัยและพัฒนา และเพิ่มประสิทธิภาพ Porsche ได้ใช้ชิ้นส่วนร่วมกันมากมายระหว่าง 911 และ Boxster 986 รวมถึงไฟหน้าทรงรีในตัวนี้ด้วย แน่นอนว่าไฟหน้าไข่ดาวนี้ก็มีจุดพิเศษของมัน มันรวมไฟสูง ไฟต่ำ และไฟเลี้ยวไว้ในชุดไฟเดียวกัน เมื่อเทียบกับการออกแบบก่อนหน้านี้ โครงสร้างของมันกระทัดรัดกว่า สมรรถนะแข็งแกร่งกว่า และการประกอบก็สะดวกกว่า แต่ก็เป็นเพราะปัญหาด้านสไตล์ที่ไม่เป็นที่ชื่นชอบของสาธารณชน กลับมาที่วิดีโอกัน คุณสุอาจจะรู้สึกว่ามีบางอย่างขาดหายไปบนหลังคา เพื่อเพิ่มความเป็นมนุษย์ให้กับรถ คุณสุจึงได้ออกแบบกล่องสัมภาระบนหลังคาสำหรับ 911 คันนี้เป็นพิเศษ ตอนนี้เขาก็กำลังใช้การพิมพ์3มิติแบบใช้แสงเพื่อพิมพ์โมเดลที่ออกแบบไว้ หลังจากพิมพ์เสร็จ ต่อไปก็พ่นสีที่สอดคล้องกัน แล้วก็สามารถติดตั้งกล่องสัมภาระบนหลังคานี้เข้าที่ได้ แม้ว่าการเพิ่มกล่องสัมภาระจะทำให้ดูไม่โล่ง แต่ผมไม่รู้สึกว่ามันสวยเป็นพิเศษ ไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกอย่างไร สุดท้ายก็เหลือแค่ส่วนล้อ แต่ล้อชุดนี้ไม่ใช่ของเดิม มันเป็นของ Lamborghini Diablo ดังนั้น คุณสุจึงต้องใช้การพิมพ์3มิติแบบใช้แสงอีกครั้ง เพื่อสร้างส่วนประกอบต่างๆ เช่น ล้อ ยาง คาลิปเปอร์เบรก และจานเบรก หลังจากผลิตเสร็จจะเห็นได้ว่าล้อ คาลิปเปอร์เบรก และจานเบรก ไม่มีปัญหาอะไร รายละเอียดชัดเจนและสมบูรณ์มาก หลังจากนั้นก็แค่จัดการเรื่องสี แต่ยางทำจากเรซินพิมพ์แข็งชนิดเดียวกัน และถึงแม้ว่ารายละเอียดจะสมบูรณ์มาก แต่ยางที่แข็งเหมือนหินก็ดูแปลกๆ ดังนั้นคุณสุจึงตัดสินใจใช้เรซินไวแสงที่ยืดหยุ่นนี้ เพื่อสร้างยางที่นุ่มและเด้งได้ที่เราต้องการ จะเห็นได้ว่าผลลัพธ์ที่สร้างจากเรซินที่ยืดหยุ่นนี้ค่อนข้างคล้ายกับซิลิโคน ต่อไปหลังจากติดตั้งชิ้นส่วนล้ออื่นๆที่ทำเสร็จแล้วเข้าที่ ก็สามารถประกอบล้อใหม่ทั้ง 4 ที่ตรงตามข้อกำหนดของรุ่นนี้เข้ากับรถได้ และแล้ว โมเดลรถสปอร์ต Porsche 911 รุ่น 996 ที่เคยถูกทิ้งร้างนี้ก็ได้รับการฟื้นฟูอย่างเป็นทางการ เรามาติดตามกล้องเพื่อดูการเปรียบเทียบก่อนและหลังกัน วิดีโองานฝีมือตอนนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตาม WB5 ของผมด้วยนะ ต้องการให้เซี่ยวตงเช็คชื่อแล้วก็บอกลาผม ขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่มาสู่โลกแห่งการฟื้นฟูของแม็กซ์